ที่ไปถึงบางนา99นะคะ ที่มีอยู่ใน มากันเร็วๆนะ งาน
ในการโปรโมท ให้อาชีพให้คนที่ไม่มีรายได้มีอาชีพ แล้วคนที่ไม่มีรายได้ไม่มีอาชีพเนี่ยวันนี้
ที่ไปถึงบางนา99 ไปกันต่อ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู สวัสดีค่ะ
หมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย คนที่ไม่มีอาชีพ เงื่อนไข
สปา แล้วก็ ไป
นี่อ่ะ
อันนี้คือ อะไร แต่ไม่เห็น hair spa อันนี้คือ hair spa ที่คนเคยเห็น ตามแบบ เนี่ย เพิ่งได้เห็นครั้งแรกเลย เห็นของจริงแล้วเนี่ย ไม่เห็นของจริงมาก่อนเลย เขาบอกว่าสารแล้วปิดสบายอยากสามารถเลย คนอันนี้คือ hair เป็นสปา
ใช่ไหมครับ
เรื่อง ว่า มันเยอะ ซึ่ง อะไรบ้าง บางทีมันก็เครียดนะแต่พอมาทำ เราทีนี้ความอยู่ตรงที่เราที่แจ้งที่ให้ที่ให้
บาทเออ ดีจัง
ดีจังเลย
ทุกคนเราเคยเห็นแต่ใน เห็นเรื่องอันนี้ของจริงแล้วเนี่ยอันนี้มาชมกันที่ นะคะที่ไบเทคบางนาฮ99วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะพี่ๆปกติจะมีวันที่16 17 18นะคะ16 17 18สิงหาวันนี้วันสุดท้ายแล้วพี่ๆมาเจอกันได้ที่ CBD Wellness นะคะไบเทคบางนาฮ99วันนี้วันสุดท้ายแล้วถึงกันถึง2 ทุ่มเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะดูสิ เนี่ยอยากนอนแล้วก็แบบอ่ะหลับไปเลย โอเค ของหัวใจ
อย่าไป